กับผมนายสุขุมพงษ์ โง่นคำ ผมขอสงวนมาตรา 16 แก้ไขมาตรา 99 ซึ่งเมื่อสักครู่ก็คงจะคลาดเคลื่อนไป ผมขออนุญาตที่จะอภิปรายในมาตรา 99 แล้วก็มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งสงวนความเห็นในการแปรยติก็เป็นมาตรา 99 ต่อจากกับผมขออนุญาตครับท่านประธาน ที่ผมสงวนไว้คือในมาตรา 99 นั้นน่ะ เป็นบทบัญญัติที่ห้าม การกระทำไม่ ให้เป็นความผิดในกฎหมายเลือกตั้ง ความจริงดูประหนึ่งว่าจะไม่ค่อยสำคัญครับท่านประธาน ในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายเนี่ย การดูกฎหมายที่มีลักษณะความผิด มันมีองค์ประกอบครับท่านประธาน เรื่องนี้เนี่ยมันเป็น เรื่องสำคัญ เขาบอกว่าในตัวบทเดิมเขียนว่า ห้ามมิให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้ง ที่ออกสิทธิ์ ที่ออกเสียงลงคะแนนแล้ว แสดงต่อผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นทราบว่าตนเองได้ลงคะแนน ว่าอย่างไร อันนี้เขียนไว้แค่นี้ครับแล้วกำหนดโทษ บทกำหนดโทษบอกว่า โทษจำคุกไม่เกิน1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท การกระทำเช่นนี้การห้ามเช่นนี้ซึ่งเป็นโทษทางอาญา ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ของฉบับปัจจุบันนะครับบอกว่า รัฐพึงลงโทษทางอาญาได้เฉพาะโทษที่มีความรุนแรงเท่านั้นครับท่านประธาน อันนี้ก็เป็นหลักทั่วๆไปที่นักกฎหมายตลอดจนสภานี้ไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา อาจจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา ถือปฏิบัติกันมาตลอด ผมเอง เป็นคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียด ก็กลับไปทบทวนว่าความผิดใดที่ไม่ใช่ความรุนแรง ความผิดใดที่เป็นความผิดทางแพ่ง ให้ยกเลิกความผิดทางอาญานั้นเสีย ปัจจุบันนี้ก็ทำกันอยู่ ขณะนี้ก็มีกฎหมายฉบับหนึ่งคือเรื่องปรับเป็นพินัย ความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียวเนี่ย ใน ประเทศไทยเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นโทษปรับทางพินัยทั้งสิ้น อันนี้ก็หลักตามมาตรา 77 นั่นเอง ตามที่ คณะรัฐมนตรีส่งร่างเข้ามา สภา ส่งร่างเข้ามา สภารับร่างไว้ในประเด็นนี้ผมเห็นว่ามันไม่สอดคล้องกับมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญ ที่ว่าด้วยห้ามลงโทษการกระทำที่ไม่ใช่ความผิดที่รุนแรง มาตรานี้มันมีองค์ประกอบ 4 ข้อครับท่านประธาน นักกฎหมายเขาจำแต่องค์ประกอบเท่านั้นแหละครับท่านประธานครับองค์ประกอบที่ 1 ผู้ใด ผู้ใดมีสิทธิ์ เลือกตั้ง นะครับเมื่อเลือกตั้งแล้วเนี่ย เมื่อใช้สิทธิ์แล้ว องค์ประกอบข้อที่2องค์ประกอบข้อที่3แสดงตนแสดงบัตรนั้นต่อผู้อื่นเพื่อที่จะให้ทราบว่าตนเองลงคะแนนอย่างไร ผมขออนุญาตแสดงเอกสารนิดนึงครับท่านประธานเพื่อที่จะให้ ท่านสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่ผมขอสงวนความเห็นเพื่อให้แก้ตามกับผม การลงคะแนนอย่างไรเนี่ย มันมี3ประเภทง่ายๆ1ไม่ลงอะไรเลยกระดาษเปล่าก็ถือว่าไม่ลงคะแนนอะไร ถ้าเกิดคนนั้นลงคะแนนเสร็จยื่นบัตรลงคะแนนขึ้นมาโดยไม่ลงคะแนนอะไรก็ถือว่าเป็นการไม่ลงคะแนนอะไรนี่ประเภทที่1ประเภทที่2เขาลงคะแนนกาหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งเช่นตัวอย่างของผมยกขึ้นมาเนี่ย เขาไปเลือกหมายเลขหนึ่ง ทำอะไรครับคือต้องการให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเลือกหมายเลขหนึ่งแล้ว ส่วนจะเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับนี่ประเภทที่2ประเภทที่3เนี่ยเขาไม่ได้เลือกใครเลย แต่เขียนคำสร้อยในบัตรเลือกตั้งลงไป ก็เป็นการแสดงว่าเขาเลือกอย่างไรด้วยกันเหมือนกัน เขาไปเขียนว่า ซื้อเสียงทั้งนั้นน่ะผมไม่เลือกใคร อันนี้ถ้าเกิดเขาเขียนเสร็จเขาก็โชว์ ก็เป็นการโชว์ว่าเขาลงคะแนนอย่างไร ถ้าองค์ประกอบความผิดในมาตรา 99 ที่ผมพูดถึง4องค์ประกอบเขามีความผิดทางอาญาทั้ง3ประเภทนี้นะครับ จำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท ผมเห็นว่าเช่นนั้นน่ะมันไม่ถูกต้อง มันต้องเปลี่ยนถ้อยคำใหม่ครับท่านประธาน ผมขอเปลี่ยนเป็นว่า เพื่อให้ผู้อื่นทราบว่าตนเองได้ลงคะแนนเลือกหรือไม่ลงคะแนนเลือกผู้ใดผู้สมัครรายใด หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด อันนี้มันชัดเจนครับ พวกที่เลือกแล้วบอกเปิดเผยตัวเองว่าเลือกใครนั้นน่ะ อันนี้ถ้ากำหนดเป็นความผิดผมเห็นด้วย เพราะมันมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์แฝงอยู่ เช่น หัวคะแนนเบอร์หนึ่งเนี่ยนั่งอยู่หน้าคูหา มันก็ให้เขาดูว่าผมเลือกเบอร์หนึ่งแล้วนะผลตามมาคืออะไรครับประโยชน์สารพัดที่จะตามมา ทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่บริสุทธิ์เที่ยงธรรมอันนี้ผมเห็นด้วยว่าเป็นความผิด แต่ถ้าเขายื่นกระดาษเปล่าขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ได้แสดงว่าเขาเลือกใครไม่มีผลประโยชน์อะไรตอบแทน ไปความกำหนดความผิดเขาทำไม ผมจึงให้ตัดออกประเด็นที่สองนี่ประเด็นที่สามก็เหมือนกัน เขาบอกว่าไอ้พวกผู้สมัครซื้อเสียงทั้งนั้นผมไม่เลือกใครอันนี้ใช้คำสุภาพนะฮะ ถ้าความจริงไม่ใช่คำสุภาพแบบนี้ อันนี้ผมก็ว่าไม่น่าจะเป็นความผิดเขา เพราะเขาอาจจะเห็นจริงๆว่าผู้สมัครทั้งคนเนี่ยทุกหมดมันแจกเงินเพราะฉะนั้นเขาไม่เลือกใครอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นความผิด ผมจึงเห็นว่าร่างที่รับมาจากรัฐบาลเนี่ย ไม่ถูกต้องกับผมจึงขอแปรยติ ให้เป็นที่ผมจะสรุปดังต่อไปนี้ ให้เปลี่ยนเป็นว่าห้ามมิให้ผู้สมัคร เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งที่ออกเสียงลงคะแนนแล้วแสดงต่อผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นทราบว่าตนเองได้ลงคะแนนเลือกหรือไม่ลงคะแนน ไม่เลือกผู้สมัครใดหรือบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองใดตามที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนี้ เพราะมันจะนำไปเอาประโยชน์เรียกเงินเรียกทองจากผู้สมัครจากหัวคะแนน เพื่อจะให้หัวคะแนนเห็นว่าได้ทำตามสัญญาแล้ว เพราะฉะนั้นกับผมจึงขอ ท่านสมาชิกทั้งหลายครับว่าการลงคะแนนไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะที่ผมเสนอสงวนคราวนี้ถ้าท่านเห็นด้วยกับผมก็จะเป็นประโยชน์กับการเลือกตั้งทั่วไปคุ้มครองสิทธิที่เขาจะแสดงออก และไม่น่าจะเป็นความผิดเช่นเขาโชว์กระดาษเปล่าไปลงโทษเขาได้ยังไง เขาเขียนบอกว่าพวกนี้มันซื้อเสียงทั้งหมด ผมไม่เลือกเราไปลงคะแนนครับไปลงโทษเขาได้อย่างไร เป็นเรื่องสำคัญครับท่านประธานผมจึงขอสงวนความเห็นว่า ให้แก้ตามผมเสียแล้วประเทศชาติจะเกิดประโยชน์ท่านผู้แทนราษฎรทั้งหลายท่านผู้แทนปวงชนทั้งหลายก็จะเกิดประโยชน์ด้วย เพราะเป็นการสนับสนุนไม่ให้ลงโทษทางอาญาที่ไม่จำเป็นและเป็นการแสดงความรับรองผู้บริสุทธิ์ครับท่านประธานจึงขออนุญาตที่จะสงวนความเห็นและให้ที่ประชุมนี้ เห็นตามผมครับท่านประธานขอขอบคุณครับ
ครับ